หา What อะไรวะเนี่ยเข้ามาปุ๊บคืนที่หนึ่งเลยไม่มี title เกมก่อนเลยเหรอก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hide and Seek with Billy กันนะผมทุกคนเย้ มา มาแบบงงๆอะไรวะเนี่ยสิบสอง สิบเก้า ยี่สิบ แล้วมีเสียงเพลงด้วย เออปิดก่อนรำคาญ <laughs> คืออะไร What มีรูปรองเท้า อะไรไอ้นี่ใครเคาะ เคาะจังอย่าให้ออกไปได้นะอืมไอ้บิลลี่ <laughs> บิลลี่จะมาหาเราเหรอ เท่าที่พี่ดูมานะผมเป็นไอตัว description นะผมเขาบอกว่าบิลลี่เนี่ยมัน จะแบบเขียนโคสัญลักษณ์ไว้อะผมแล้วอย่าไปซ่อนตรงที่มันเขียนสัญลักษณ์ใช่ไหม แล้วคือสัญลักษณ์คืออะไรบ้างตูก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเข้าเกมมาแบบงงๆซ่อนเลยแล้วกันครับผม อันนี้มาแบบงงๆจริงๆนะ คือเดี๋ยวคือมันมันเข้าเกมมาปุ๊บคือมัน night one เลยแล้วมันก็แบบมีเวลาจำกัดเลยมีเสียงนาฬิกาดังติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วมีตัวเคาะไอ้เจ้าบิลลี่มันเคาะอยู่ซึ่ง มันพี่ยังไม่ได้วิเคราะห์เกมเลยเว้ยทุกคนคือยังตูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยไงเรื่องของเรื่องเนี่ย <laughs> ขอวิเคราะห์ตอนแอบแล้วกันครับผมเฮ้ยอันนี้คือเราออกไปไม่ได้กดออกไม่ได้ด้วยว่ะ เสียงโอ้ยมันมาแล้ว เสียงหัวใจเราเต้นโคตรแรงครับผมเสียงหายใจอ่ะคือเรากลัวมากใช่ไหมตัวหมายถึงตัวในเกมอ่ะ ไอ้บิลลี่มันหายใหญ่เฮ้ยมัน มันจะพุ่งโคตรเข้ามาหรือเปล่าอันนี้พี่ยังไม่รู้เรื่องเลยครับผม คือเขาบอกว่าสัญลักษณ์ทุกสัญลักษณ์อ่ะอย่าไปซ่อนตอนที่ไอ้เจ้าเจ้าบิลลี่มันไอ้นี่ใช่ไหม มันจะตามหาครับผมสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งเราต้องควรซ่อนที่มันไม่มีสัญลักษณ์ แล้วพี่เมื่อกี้พี่ก็ไม่รู้ด้วยอันไหนไม่มีสัญลักษณ์แต่ตูซ่อนแล้วไง What ในสองเอ้าเดี๋ยว <laughs> ไม่เข้าใจเดี๋ยว แล้วคืนที่หนึ่งพี่ก็ผ่านเฉยเลยทั้งที่แบบนี้เหรอ ซ่อนแบบงงๆครับผมก็คืนที่หนึ่งมันผ่านแบบงงๆก็ซ่อนไปไปแบบงงๆ <laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันโอ้โหมันเริ่มคืนที่หนึ่งใหม่เลยเหรอ โอ้โห เอาละผมเดี๋ยวนะ วิเคราะห์วิเคราะห์ ตอนแรกเราซ่อนแบบไม่รู้เรื่องครับผม ซ่อนมั่วใช่ไหมเนี่ยมันมีสัญลักษณ์อยู่ครับผมเราต้องหายทั่วนะ จำไม่ได้หรอกว่ะจริงๆ โอ้โหสัญลักษณ์มันมีกี่อย่างเนี่ยจำไม่ได้หรอก ตูไม่รู้ตูซ่อน <laughs> เรา <laughs> ตูไม่รู้เว้ย ตูซ่อนมั่วๆแต่มันเอามันพี่จำไม่ได้จริงๆครับผมทุกคน โอ้โหสัญลักษณ์เดี๋ยวนะ มันมีกี่ที่เท่าที่ดูรูปตอนเริ่มเกมมามันมีรูปให้ดูอยู่มันจะเป็นอ่า ไออะไรวะ เดี๋ยวมันจะเป็นทีวีใช่ไหมเออทีวี ตู้เสื้อผ้า ไอห้องสต็อกครับผมไอที่มันมันวาดรูปคล้ายๆช่องลมครับผมหรือมันเป็นช่องลมวะ แต่สต็อกก็คือห้องเก็บของครับผม <laughs> พี่อาร์ไปดูรูปยังไงเป็นช่องลมฮะเห็นมันผ่านแล้วมันเหมือนช่องลมครับผม แล้วก็ ห้องนอนไอ้บิลลี่มันจะพุ่งพรวดไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าคืนแรกพี่ซ่อนตรงนี้แล้วมันรอดเว้ย คืนนี้ก็ซ่อนตรงนี้แหละครับผมเผื่อมันจะรอด <laughs> ตะกาที่ไหนมันวะตะกาที่ไหนของมันนี่ปามี่ คือให้ได้วิเคราะห์เกมก่อนก็ได้ไว้เข้าเกมมาปุ๊บให้มีเวลาวิเคราะห์มันไม่มีเลยอยู่ดีๆมันวิ่งไล่เลยมีเวลาจำกัด พลาดอีกแล้วเหรอ ถามจริงนี่ตู <laughs> ตูไม่รู้ตูผิดไอไอเพลงไปก่อน เสื้อโอเค โอเคมีเสื้อมีรองเท้าไหนลองวิเคราะห์เราลองแบบดีๆดิ พยายามหา เฮ้ยทำไมประตูมันเปิดตอนแรกมันไม่ได้เปิดนี่ไอ้บิลลี่มันเปิดใช่ไหมอ๋อเปิดแล้วก็ไม่ปิดนะไม่มีมารยาทเลยเราเนี่ย ปิด เปิดแล้วก็ไม่ยอมปิดด้วยนะผมทุกคนเราต้องมาปิดให้อีกใช่ไหมเนี่ย ซ่อนไปก่อนแล้วกัน อะไร โอ้ ร้อนร้อนดังไฟเยอร์ <laughs> ร้อนดังไฟเยอร์ เออ คือไม่มันเข้าใจอยู่เข้าใจเริ่มเข้าใจแล้วครับผมจากที่เล่นมาแล้วก็เริ่มวิเคราะห์ไปด้วย ห้องนอนแต่คือประเด็นน่ะ มันจำไม่ได้หมดหรอกทุกคนมันมีตั้งกี่อย่างเนี่ย ห้องนอนรองเท้าทีวี ถ้าพี่บ่นเยอะพี่ก็จำไม่ได้เลยนะพี่เป็นคนความจำไม่ดีด้วย คือเรื่องของเรื่องความจำไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผมแล้วด้วยความเร็วที่กดดันเสื้อ ความเร็วที่มันให้กดดันอีกนะครับผมคือมันไม่ทันแล้ว jump scare โคตรแรงเลยเว้ย jump scare แรงจริงทุกคนเดี๋ยวพี่ต้องขึ้น jump scare ไว้ให้ทุกคนดีกว่า คือสำหรับพี่พี่อาจจะรับมือได้ครับผมเพราะพี่เคยเล่นเกมที่ jump scare แรงกว่านี้มาอย่างพวก Five Nights ใช่ไหมอ่าเคยทำไปตั้งแต่เริ่มเริ่มครับผมตอนทำช่องรองแต่ แต่อันนี้ก็ถือว่า jump scare แรงนะและแรงมากด้วยครับผมเสียงมันดัง พี่ว่าพี่ต้องขึ้นขึ้น jump scare ไว้อะ แล้วนี่สามรอบมาแล้วหลบในห้องน้ำสามรอบครับผมคืนแรกหรือว่ามันจะสั่นเออมันหลบที่เดิมได้วะ <laughs> ทุกคืนมันหลบที่เดิมได้หรือเปล่า ถ้าเห็นสัญลักษณ์มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะใช่ไหม ตอนเราหาสัญลักษณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม คือปามี่หรือเราต้องเข้าสู่โหมดเอาจริงวะต้องเล่นแบบเงียบๆปิดเสียงไมค์ไปเลยก็ได้นะ <laughs> ถ้าเราเล่นแบบเงียบๆใช้สมาธิอาจจะได้อะผมอาจจะจำได้แต่ถ้าไม่ให้พี่แบบอย่างเงี้ยพี่จำไม่ได้หรอกเอาจริง มันจะโผล่มาแห่ไหมเนี่ย เริ่มจะแบบกลัวๆแล้วนะผมตอนนี้เริ่มจะมีอาการกลัวนิดหน่อยแล้วครับผม ถ้าหยุดบ่นนะกลัวเลย <laughs> ถ้าหยุดบ่นคือแบบไอ้นี่เลยนะเอ้า สามรอบตุดซ่อนในห้องน้ำได้หมดเลยคืนแรกเอาแสดงว่าซ่อนในห้องน้ำได้ <laughs> ไม่รู้โอเคมีรูปเป็ดครับผมเป็ดคือห้องน้ำนะที่ดูมาตอนแรก ตอนเริ่มเกมมันจะมีรูปให้ดูอยู่ครับผมไปดูรูปก่อนเนาะ ห้องนอน หาสัญลักษณ์ให้ทั่วรองเท้า อ๋อปุ๊บ ทีวี ต้องปิดประตูด้วยใช่ไหม น่าจะถังขยะที่ไม่มีน่าจะถังขยะที่ไม่มีรูป เดี๋ยว เดี๋ยวนะบิลลี่ นี่ตู้ซ่อนในถังขยะแบบเกาะ <laughs> บิลลี่ ตู้ซ่อนอยู่ในถังขยะเพื่อนดูโอ้โหถ้ามันวิ่งมาแล้วมันไม่เห็นคือไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่แล้วนะ โอ้โห คือเรานั่งแบบเหมือนนั่งยองอะนั่งยองเข้าห้องน้ำอะดูเลย คือเราเห็นมันขนาดนั้นนะหัวก็โผล่มาขนาดนี้แต่ถ้าบิลลี่วิ่งไม่เห็นนี่มีเครื่องกันแล้วนะ คือจำไม่ได้จริงนะทีวีโอเคด่วนจีทีวีรองเท้า เป็ด ลม มันน่าจะเป็นเก็บของเนาะไอห้องนั้นอะเสื้อ <laughs> ห้องเก็บของครับผมมองว่าเป็นลม เดี๋ยวขอพูดลมต่อกล่องกล่องโอเคเรียกกล่องดีกว่า เป็ดลม ห้องนอนเฮ้ยขาด ขาดเลยวะ เป็ดเดี๋ยวทีวีเป็ดลมกล่องอธิพายแล้วไม่ทันแล้วครับผมโอ้โห มาไวเกิน ผ่านได้ก็ผ่านไปเลย ไปไหนก็ไปเลย โอเคครับผม โกฟาสโอ้โหต้องรีบต้องรีบถังยะ สามสี่โอ้โห โหมันมันโอ้โหกล่อง มันลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยเหรอวะถังยากล่องเป็ดถังยากล่องเป็ดถังยากล่องเป็ด ถังยากล่องเป็ด เสื้อถังยากล่องเป็ดเสื้อ ถังยากล่องเป็ดเสื้อ รองเท้าถังยากล่องเป็ดเสื้อรองเท้าขาดเลยวะ ไม่ทันวะ โอ้โหไม่ทันครับผม <laughs> ขนาดตูรู้แล้วนะเนี่ย จริงจังแล้วครับผมถังยา พี่ก็จะพูดอย่างเงี้ยแหละจริงจังตลอด ตอนนี้เราเจอถังยากับห้องนอน เราจะไปอย่างช้าๆครับผม ถังยาห้องนอนทีวีเป็ด ถังยาห้องนอนทีวีเป็ดรองเท้าถังยาห้องนอนทีวีเป็ดรองเท้า เหลืออะไรวะ เสื้อถังยาห้องนอนทีวีเป็ดรองเท้าเสื้อ ถูกครับผมพี่ว่าถูก เหลือแค่กล่อง ถ้าเราไล่หกตัวจริงๆเราไล่อย่างนี้ก็ได้นะถ้าเราไล่หกตัวแล้วอ่ะถังยาทีวีเป็ดห้องนอนรองเท้าเสื้อมันคือหกแล้วใช่ไหมเรามาหาครับผมว่ามันขาดอะไรก็แค่นั้นครับผมไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากหกมันก็ต้องเหลือหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันมีเจ็ดอย่างครับผมสัญลักษณ์มันมีเจ็ดอย่างถ้าเราเจอหกแล้วเรารีบวิ่งไปตรงส่วนที่เราไม่เจอเลยครับผมแต่โดยสถานการณ์ถ้าทุกคนลองเล่นดูได้ครับผมมันจะรู้สึกกดดัน กดดันด้วยหนึ่งเวลาที่ไอ้บิลลี่มันจะเข้ามาบ้านถูกไหมบิลลี่มันจะเข้ามาบ้านครับผมแล้วเราต้องรีบหาสัญลักษณ์ให้เจอแล้วบางทีอะหาสัญลักษณ์ครบหมดแล้วเว้ยแต่ลืมครับผมว่ามันเหลือจุดไหนจุดเดียว ลืมครับผมเมื่อกี้ก็เหมือนจะลืม <laughs> คือถ้าเราจำได้เราต้องรีบวิ่งมุ่งตรงมาก่อนที่เจ้าบิลลี่มันจะเคาะครับผมไม่งั้นมันก็จะพรวดพลาดเข้ามา อ่า อันเนี้ยถ้าพี่ชวนแล้วพี่ก็จะเฉยๆครับผมอย่างที่บอกว่ามันมัน jump scare แรงนะเกมเนี้ย แรงจัดครับผมเดี๋ยวพี่ต้องใส่พวกแนว jump scare กันไว้ให้ทุกคนหน่อย กลัวทุกคนจะตกใจแรงครับผมเพราะขนาดพี่ยังมีดุ้งนิดนึงครับผมก็มีอ่ะขนาดพี่ไม่ค่อยแบบอะไรนะ คือที่สองอะหมดแต่บ่น <laughs> รองเท้า อย่า รองเท้าอย่าเดี๋ยวจำก่อนนะ นอนรองเท้าอย่านอนพูดสั้นๆดีกว่าเว้ย รองเท้าอย่านอนนี่พี่เอาจริงแล้วเนี่ยเสื้อ เป็ด เอาจริงหลายรอบแล้วนะไอ้บิลลี่ <laughs> ฉันเอาจริงกับแกหลายรอบแล้วนะ กล่องโอเคครับผม รองเท้าอย่านอนเป็ดกล่องเหลือที่เดียวครับผม ชัวร์ จริงๆพี่ก็ชัวร์ทุกรอบนะพี่ก็บอกตัวเองว่าชัวร์ทุกรอบครับผม <laughs> มันตึงเกินไปอ่ะ บิลลี่ มีแวบๆพี่ไม่ได้พูดถึงทีวีไง พี่ว่าพี่ไม่ได้พูดถึงทีวีครับผมส่วนที่ขาดหายไปคือทีวีคิดว่าน่าจะน่าจะชัวร์ครับผมคือเมื่อก่อนน่ะพี่ก็เป็นคนเรียกว่ากลัวตกใจพวก jump scare นะถ้าพูดตรงๆแล้วพี่กลัวพวก jump scare มากครับผมเมื่อก่อนพูดถึงเมื่อก่อนแต่พอได้มาเล่นเกม Five Nights at Freddy's ครับผมที่พี่เคยทำตั้งแต่ช่วงแบบทำช่องกลับมาทำช่องรองใหม่ๆอ่ะ พี่รู้สึกว่าเกมอื่นที่ jump scare พี่คือเบามากครับผมถ้าเจอ Five Nights at Freddy's ครับผม <laughs> ยิ่งพวกแบบคืนที่หกครับผมคืนที่หกของของทุกภาคคือแบบโอ้โหตึงเกิน เกมบิลลี่นี่พี่ถือว่าเบาครับผมแต่พี่อาจจะแบบ อันนี้มันมันใช้ความจำไงความจำมันจะแบบ ใช้เยอะหน่อยครับผมใช่ไหมเดี๋ยว สมาธิก่อนหยุดบน นอน เวลาต้องเร็วหน่อยครับผมทีวีนอนทีวี นอนทีวี มันให้มาได้ยังไงวะครึ่งนาทีขยะ นอนทีวีขยะเสื้อ นอนทีวีขยะเสื้อ รองเท้านอนทีวีขยะเสื้อรองเท้าเป็ดนอนทีวีขยะเสื้อรองเท้าเป็ด รู้เลย มันจะ หืม โอ้โหเกือบไม่ทันน่ะคือมันเร็วไปปะวะเพื่อน นอนทีวีขยะเสื้อรองเท้า เป็ด พี่ว่าชัวร์ว่ะรอบนี้พี่ว่าพี่ผ่านว่ะ เดี๋ยวนะแล้วคืนที่สาม เราไม่รู้ว่ามันมีกี่คืนไงคืนที่สาม ครึ่งนาทีใช่ไหม คืนที่สี่มันจะเหลือเท่าไหร่สิบห้าวิเงี้ยเหรอโหสิบห้าวิใครจะไปทันแค่ปิดไล่ปิดประตูทุกบานก็ไม่ทันแล้วทุกคนเอาจริงๆ <laughs> เมื่อกี้ถึงพี่จะบอกว่าเกม Five Nights at Freddy's ที่พี่เล่นมาตึงกว่าเกมบิลลี่นี่เยอะแต่ว่าด้วยความที่บิลลี่ก็มีความตึงกว่าในส่วนของอ่าเราต้องกดดันและใช้ความจำครับผมเนื่องจากเขาเรียกอะไรอ่ะเวลาที่จำกัดที่บิลลี่มันจะรีบเข้ามาหาเราใช่ไหมแล้วการที่เราต้องท่องให้จำความให้มันได้อีกครับผมทุกคน พี่ว่ามันก็ตึงตรงนี้เลยบิลลี่อ่ะ Five Nights ก็จะแบบตึงในแบบอีกอย่างหนึ่งเนาะผีมาบ่อยอะไรอย่างนี้ครับผม Five Nights at Freddy's นะใครยังไม่ได้ดูดูใน playlist พี่ได้ครับผม เอ้าผ่านเฉยโอ้โห โอ้โหได้ achievement ด้วยโอ้ โอ้โหเดี๋ยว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 ให้เวลามาเท่านี้ โอ้โหสิบวิเองไม่ทันพี่ไล่ปิดประตูพอครับผมทุกคน หาไม่ทันหาไม่ทัน สุ่มเข้าเลยแล้วกันคือบ้าหรือเปล่าคืนที่สี่ ให้มาสิบวิเรียกว่าปิดประตูทันก็บุญแค่ไหนแล้วครับผม อันนี้อันนี้หรือว่าคืนที่สี่มันให้สุ่มเหรอ ให้สุ่มใช่ไหมแล้วอย่าบอกมีคืนที่ห้าอีกตูเลิกเล่นแล้วนะ ถ้าสี่แล้วยังมีห้าอีกก็เลิกเล่นกันไปเลยครับผมมันไวเกินเพื่อนใครจะไปทันอันนี้คือสุ่มให้เราเข้าตรงไหนแต่เราก็อย่าลืมปิดลำโพงกะไอ้นี่นะเอออย่าลืมปิดลำโพงกับพวกห้องครับผมแล้วค่อยๆสุ่มเอาไอ้บิลลี่เดินผ่านไปละ โอ๊ย เฮ้ยตกใจหมด เอาแล้วอะไรวะเนี่ย เอา โดนเตะเฉยครับผมทุกคนโอ้โห โอเคครับผมทุกคนก็แสดงว่าจบแล้วใช่ไหมครับผมโอ้เย่ คือเหมือนคืนที่สี่เขาเขาให้แบบยังไงก็ไม่ผ่านใช่ไหมเพราะว่ามันสิบวิครับผมแค่ปิดประตูห้องอย่างที่บอกก็แทบไม่ทันแล้วครับผมมีแค่คืนหนึ่งถึงคืนสี่เหรอไม่รู้เหมือนกันครับผมใครว่ามีคืนไหนบ้างก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปบอกพี่ดีนะเผื่อมันมีคืนห้าแต่พี่ว่าไม่มีหรอกเพราะมันเตะออกจากเกมแล้วใช่ไหม ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม